คุณเคยไหม เขาดูไม่ทุกข์อะไรเลย ยังใช้ชีวิตได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คุณกลับร้องไห้ทุกคืน กินไม่ลง หลับไม่สนิท และต้องแกล้งยิ้มให้คนอื่น ทั้งที่ข้างในมันพัง มันไม่ยุติธรรมเลยใช่ไหม แต่ความจริงคือเรารู้สึกมากกว่า ก็เลยเจ็บมากกว่า เขาอาจไม่แสดงออก หรือเขาอาจเดินต่อได้เร็ว แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้สึก แค่เขาจัดการความรู้สึกไม่เหมือนคุณ อย่าเปรียบเทียบการฟื้นตัวของหัวใจ เพราะแต่ละคนมีความลึกของรัก และความกล้าที่จะเผชิญความเจ็บไม่เท่ากัน คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่จริงจังกับความรักมากกว่าที่เขารู้ ร้องไห้ได้ รู้สึกได้ แต่ขออย่างเดียว อย่าเกลียดตัวเอง เพราะคุณกำลังผ่านช่วงเวลาที่จริงใจที่สุดในชีวิต และมันจะทำให้คุณรักตัวเองเป็นในวันที่ไม่มีเขาอีกต่อไป